วันนี้วันเกิดใคร วันนี้วันเกิดใครยกมือ
เออ Birthday to you
Happy birthday.
สวัสดีวันเสาร์ที่ 28 ค่ะวันนี้ก็อยู่บ้านตามระเบียบ เพราะว่าวันเสาร์ วันนี้ก็เป็นวันเกิดป๊าป๊าวันเกิดคุณพ่อนะคะ ก็มีภารกิจต้องไปเอาก็คือไปเอาเค้กตอน 11 โมงตอนนี้ 10 โมง 33 ก็ อีกสักแป๊บหนึ่ง เจอกัน ตอนไปเอาเค้กค่ะ จะเสร็จกี่โมงการบ้านอะฮะ ซีน ทำการบ้าน ก็คุยกันเมื่อตะกี้นี้ก็คือเปลี่ยนเวลา เป็นตอนเที่ยงก็เลย ตอนนี้กินข้าวดีกว่า แล้วตอนนี้คือ บ้ามากฝนตก ฝนตกก็จะไปยังไง อันนี้ก็เป็น อะไรวะ ต้มยำ เครื่องใน ที่มามีทำ อยากมีเป็น feel พูดแบบ นึกออกไหมทุกคน จะบอกว่าแม่ทำอะไรก็อร่อย ท่าเลย อะไรวะ ตับ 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 อันนี้ตับ อันนี้ไข่หลัง ไข่หลังอร่อยที่สุดละ จิ้มน้ำ จิ้มน้ำจิ้ม ฝีมือพ่อ
ไปตลาดกัน
ตลาด
ตลาด
แย่
ไปตลาดทำไมอะ
ก็ไปซื้ออะไร
ดูดอกไม้หน่อยสิน่ะสวยเลย
ไปซื้อเค้กให้ปู่วันนี้วันเกิดปู่ เรากำลังจะไป เอา ไปไหน
ไปตลาด
เย้
เย่
ด้วยรถสามล้อ
เย่ แม่ ลุงก็ทำไมอ่ะ ไม่ระวังน้องตรงนั้นเด้อ
อุ้ย จีนไปเอาเค้กไป
ของพี่ใช้วันไหนคะ อันนั้นเขาล่วงหน้าสั่งล่วงหน้าก็เลยทำลายได้
โอ้
อันนี้ได้ เขียนให้แล้วค่ะ
น่ารักเขียนว่าไง
ไปแลกตังค์1,000
อืม
มีเทียนไหมคะ มีเทียนแถมให้ค่ะนี่ค่ะ
จีน
ฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ จะมาเอากี่โมง
เหมือนมากขนาดไหน สีผิว
แล้วมีตรงนี้ด้วย
ตอน550นะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ โอเคไหม
น่ารักเลย
อ๋อ น่ารักดี เออ
ไปกัน ได้เค้กแล้วไปกัน ไปไหนต่อหนูซิน ไปไหนต่อ
ไปไฮฟู้ด
เย้
เย้ จุดนี้แม่
วันนี้ได้กินเค้กอีกแล้ว รับเลย
หนาว
มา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  เดินไปโซนหมูอ่ะรู้จักโซนหมูไหม พอไหม พอ
เยอะเกินไหม ถ่ายอะไรคะคุณ
เป็นยูทูบเบอร์อะ
สูตรมั่วค่ะ สูตรมั่ว
พี่ทำกับพี่นางงี้จริงๆอะ
มักหมูมักมีที่ มันจะเอาอะไรมัก ผงนัวค่ะ ผงนัว
ออร์แกนิก สุดๆ
ทูไปด่าเด็กน้อยทำไมอย่างนี้ หนูก็เลยบอกว่าเสียงควายนี่บอกว่ามึงมาด่ากูก่อนเนาะนี่ไอ้แล้วอ่ะมันด่าหนู หนูก็เลยสอนไปหนูบอกว่า มึงยืนกลางถนนเลยไม่ต้องเลยพวกกูแล้วมันก็เลยนั่งตรงกลวยแล้วหนูไปยืนดูบอลมันก็ไม่ไปจริงๆเลย ตะโกนด่า เออไอ้น้องมึงเข้าไปดิ
จริงๆแล้วมันแอบชอบปลาทู
ฮะ
มันแอบชอบปลาทูหรือเปล่า
ไม่
วันนี้วันเกิดใคร วันนี้วันเกิดใครยกมือ
ยกมือขึ้นน่ะเห็นไหมหลานบอก
อะไร
หลานบอกว่าวันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
เกิดใครยกมือ
เออ โอเคกินเดี๋ยว
มีฟันหมูเต็มปากอยู่
ขอเอามากดีกว่า
ไม่เอาเลยตับ
หา
เอานะ
อุ้ย moment ดีๆ เอาให้พ่อด้วย
แต่คนน่ะ กินมันเป็นเปล่า ทำดีๆ
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เออ
ตบมือ
อ๋อไม่เหรอ
อืม
แม่
อะไรมึงถ่ายวิดีโอเมื่อกี้
ขอข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ
นี่
ไหลมาทองไหลมาให้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
เออ กว่าจะเป่าได้ อันนี้เหมือนพ่อไหม เหมือนมากเลย
หาเลี้ยงเล่นไป
ไหน
นี่ไง
กินคนเดียว
สันวันเกิด พ่อสวัสดิ์64 ปี
ใช่ไหม เออ
0364ปีนี้67 64 ปี อ่ะมีดมา
อุ๊ยเค้กสตรอเบอรี่ด้วย โอ้โห สีอร่อยไหม
ได้ให้ย่ากินด้วย
มา
อันนี้ก็ถ่ายรูปให้เจ้าสาวอยู่นั่นเนี่ยไอ้เหลือ
สีกินกับย่าสีมากินกับย่า
เอาถ้วย
สองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you.